Bang Channel สนับสนุนโดย เครื่องดื่มเพปทีน GENนี้ GENIUS by เพปทีน
สนับสนุนโดย
โลกสวยสดใส ขับขี่ปลอดภัย ดื่มเพปทีนทุกวัน
GENนี้ GENIUS วันนี้เสนอตอนการบริหารสมองครับ ตอนแรกครับ การกำหมัดนะครับช่วยให้สมองเนี่ยมีความจำที่ดีขึ้นครับ กับตอนที่สองครับ การสูดหายใจลึกๆครับเป็นการบำรุงสมองได้อย่างไม่น่าเชื่อครับ ไปชมเลย
อ่ะเด็กหญิงไม้
ค่ะ
อ่ะท่องแม่สามสิ
สามหนึ่งสามสามสองหกสามสาม
เก่งมากโอเคนั่งลงนะนั่งลงโฟส
นู้น
ยืนขึ้น เดี๋ยวท่องแม่สองสิแม่สอง
แม่สองครับ
อืม
สองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหกสองสี่แปดสองห้าสิบ
เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อนเฮ้ยนี่ท่องสูตรคูณกำหมัดทำไมเนี่ย
ไม่ใช่ครับกำหมัดแล้วความจำมันดีขึ้นครับ
เฮ้ยมีไหนกำหมัดความจำดีขึ้นเนี่ยไหนพิสูจน์ได้แบมือท่องได้แบมือ
แบมือฮะ
อ่ะ
แบมือ
แบมืออ่ะท่องที่แม่สองแม่สอง
สองหนึ่งสองหนึ่ง สอง สองสอง
เฮ้ยอะไรกำหมัดนี่กำหมัด
สองหนึ่งสองสองสี่สองหกสองแปดสองห้าสิบสองหกสองสี่สี่สองแปดสิบหกสองเก้าสิบแปดสองสิบ
เฮ้ย ดูมือนี่ โอ้โหชัดเลยอ่ากำหมัดแล้วความจำดีขึ้นอืมนี่จดไว้นี่เลยสูตรคูณเนาะโอ้ครบทุกตัวเลยอืมครูว่าการกำหมัดเนี่ยไม่ได้ให้ความจำดีขึ้นหรอกอืม
เหรอแล้วยังไงความจำดีขึ้นนะครับครู
ไม้เรียวนี่แหละนี่หันก้นมามา
จากผลการวิจัยล่าสุดนะครับของนักจิตวิทยาจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเขาระบุว่าการที่คนเรานะครับกำมือแน่นๆกำหมัดแน่นๆนะครับจะช่วยให้ความจำดีขึ้นครับนอกจากนี้นะครับยังช่วยให้ความสามารถในการระลึกถึงความทรงจำเก่าๆเนี่ยกลับคืนมาได้อย่างไม่น่าเชื่อครับโดยได้ทำการทดลองนะครับกับอาสาสมัครส่วนใหญ่นะครับที่เป็นผู้ใหญ่จำนวน ห้าสิบ คน โดยจดจำคำศัพท์จากลิสต์คำศัพท์จำนวนมากขณะที่ทดลองเนี่ยก็ให้ผู้ที่ เข้าทำการทดลองเนี่ยนะครับกำมือไปด้วยพบว่าการกำมือขวาเป็นเวลา เก้าสิบ วินาทีจะช่วยให้การจดจำต่างๆเนี่ยทำได้ดีมากขึ้นขณะที่การกำมือซ้ายนะครับด้วยเวลาเท่ากันเนี่ยจะช่วยทำให้การเรียกความทรงจำในสมัยก่อนเนี่ยกลับมาได้ดีมากขึ้นครับการกำมือขวาก่อนที่จะเรียนรู้ข้อมูลต่างๆแล้วก็การกำมือซ้ายนะครับก่อนที่จะเรียกคืนความทรงจำของเรากลับมาเนี่ยก็สามารถปรับปรุงระบบความทรงจำของเราได้นะครับโดยปรากฏการณ์ดังกล่าวนะครับเรียกว่าเป็นการเปลี่ยนการทำงานของสมองแบบชั่วคราวนั่นเอง
อ่าอ่าวันนี้นะเดี๋ยวครูจะมาสอนวิชาพุทธศาสนากัน
ครับ
นะครับจะสอนให้ทุกคนเนี่ยนั่งสมาธิการนั่งสมาธิเนี่ยจะทำให้เรามีความจำที่ดีนะครับอ่ะเดี๋ยวทำตามครูนะ
ครับ
นั่งทำตัวตามสบายเอามือวางรุ่นตักกำหนดจุดลมหายใจหายใจเข้าพุทหายใจออกโท คิดเสมือนว่ามีองค์พระอยู่กลางท้อง ให้เราคิดในหัวของเราเนี่ยให้มันมีความใส อยู่ในหัว เข้าพุทธอืมออกโทเห็นไหมลูกเห็นกันไหมเห็นกันไหม เฮ้ย เฮ้ยไปไหนอะโอ้โหไอเด็กพวกนี้นี่ให้เรานั่งใสๆอยู่คนเดียวอยู่ได้เฮ้ย
ทุกวันนี้นะครับสมองของคนเรานะครับใช้ออกซิเจนประมาณ ยี่สิบจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของออกซิเจนที่เข้าสู่ร่างกายทั้งหมดนะครับดังนั้นครับการฝึกหายใจเข้าลึกๆเนี่ยเป็นการส่งพลังงานที่ดีไปยังสมองของเรานั่นเองครับควรนั่งหลังตรงครับเพื่อให้ออกซิเจนนะครับเข้าสู่ร่างกายได้มากขึ้นเวลาคุณนั่งทำงานนานๆเนี่ยนะครับก็อาจจะหาเวลายืนยืดเส้นยืดสายเดินไปเดินมาเพื่อให้ปอดของเราขยายใหญ่ครับก็จะสามารถหายใจเอาออกซิเจนเนี่ยเข้าปอดได้เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับและการนั่งสมาธินะครับกำหนดลมหายใจหลังจากที่ตื่นนอนทุกเช้าวันละประมาณ สิบสอง นาทีนะครับแทนการกดโทรศัพท์ของคุณนะครับก็จะทำให้สมองเนี่ยเข้าสู่ช่วงที่มีคลื่นทีต้าซึ่งเป็นคลื่นที่ผ่อนคลายสุดๆทำให้สมองเนี่ยมี mental imagery ครับสามารถจินตนาการเห็นภาพมีความคิดสร้างสรรค์ครับถ้าเกิดว่าทำไม่ได้ตอนเช้าเนี่ยก็เปลี่ยนมาทำก่อนนอนแล้วกันนะฮะแต่ว่าอย่าเผลอหลับไปซะก่อนครับ
ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องๆเพปทีน GENIUS ที่หนึ่งในดวงใจสอบติดทั่วประเทศได้หมดทุกคณะนะครับอยากจะประสบความสำเร็จแบบนี้นะครับได้เข้าคณะที่ใช่สาขาที่ตัวเองชอบก็รอติวกับทางเพปทีนที่ช่วยจัดระบบความจำนะครับเติมความรู้ที่ขาดได้อย่างเต็มที่นะครับ
และที่สำคัญนะครับน้องๆทางบ้านเนี่ยคงอ่านหนังสือกันหนักมากนะครับช่วงเหนื่อยเพลียล้าจากการอ่านหนังสือและการเรียนนะครับก็ต้องหาตัวช่วยเป็นเครื่องดื่มเปปทีนในการบำรุงสมองสมองจะได้สดใสปลอดโปร่งอยู่เสมอฮะ
ใช่แล้วครับขอเป็นกำลังใจให้สู้เด้และอย่าลืมนะครับเตรียมสมองให้พร้อมเสมอด้วยเพปทีนทุกวันนะครับขอขอบคุณเครื่องดื่มเพปทีนเตรียมสมองให้พร้อมเสมอด้วยเพปทีน
GENนี้ GENIUS by เพปทีน
สนับสนุนโดย
โลกสวยสดใส ขับขี่ปลอดภัย ดื่มเพปทีนทุกวัน